อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สำหรับวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะครับได้มีการประกาศคลายล็อกการผลิตสุราเสรี ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้นะครับสำหรับเหตุผลในการประกาศการใช้กฎกระทรวงก็คือว่าต้องการที่ปรับปรุงกฎของกระทรวงนะครับให้มีการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสุราให้มีความเป็นเสรีมากขึ้นสาระสำคัญคืออย่างแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยที่เขาประกาศคลายล็อกคือเป็นการเปิดโอกาสให้กับสุราชุมชนขนาดเล็กนะครับ โดยจากจะต้องใช้เครื่องจักรที่ต้องผลิตต่ำกว่า ห้า แรงม้า แล้วก็ใช้คนงานน้อยกว่า เจ็ด คน ให้สามารถขยายการผลิตออกไปในระดับกลางได้นะครับ สามารถใช้เครื่องจักรที่มีกำลังการผลิตเนี่ยสูงกว่า ห้า แรงม้าแต่ไม่เกิน ห้าสิบ แรงม้า และสามารถใช้คนงานที่ผลิตมากกว่า เจ็ด คนได้ แต่ต้องไม่เกิน ห้าสิบ คน ทั้งนี้นะครับ ผู้ที่ผลิตสุราชุมชนเนี่ยที่กำลังจะขยายกิจการเนี่ยระดับเล็กเป็นระดับกลางเนี่ยจะต้องได้รับใบอนุญาตการผลิตสุราแช่ หรือสุรากลั่นชุมชนขนาดเล็กมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะครับและไม่เคยทำผิดกฎหมายในเรื่องของภาษีสรรพสามิตหรือเคยกระทำความผิดและพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับ นอกจากนี้จะต้องใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์มาตรฐานตามที่อธิบดีประกาศกำหนดนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและกฎหมายเกี่ยวกับสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือประโยชน์อย่างแรกคือสามารถเพิ่มกำลังการผลิตของการผลิตสุราในระดับชุมชนจากเล็กไปสู่ปานกลางได้อย่างที่สองคือยกเลิกการกำหนดกำลังการผลิตขั้นต่ำและทุนจดทะเบียนนะครับสำหรับทั้งกรณีผลิตเบียร์เพื่อขายณสถานที่และโรงงานผลิตเบียร์ขนาดใหญ่ ซึ่งเดิมเนี่ยกรณีผลิตเบียร์เพื่อขายนะครับที่ต้องผลิตณสถานที่นี้จะต้องมีการผลิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ลิตรต่อปี และไม่เกิน หนึ่งล้านลิตรต่อปีครับกรณีโรงงานผลิตเบียร์ขนาดใหญ่นี้จะต้องมีการผลิตไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านลิตรต่อปีสำหรับทุนจดทะเบียนนั้นนะครับต้องไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาทครับนอกจากนี้กรณีที่ผลิตเบียร์เพื่อขายณสถานที่ผลิตนั้นจะต้องใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ตามมาตรฐานที่อธิบดีประกาศกำหนดและปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและกฎหมายเกี่ยวกับสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องครับอย่างที่สามคือเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาที่อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์และนิติบุคคลสามารถขอใบอนุญาตผลิตสุราที่ไม่ใช่เพื่อขายแลกเปลี่ยนหรือดำเนินการอื่นใดได้โดยรับประโยชน์ตอบแทนต้องมีปริมาณการผลิตสุราไม่เกิน สองร้อย ลิตรต่อปีครับอย่างไรก็ดีเนี่ยสถานที่ผลิตสุราจะต้องเป็นพื้นที่ที่เพียงพอที่จะผลิตสุราโดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายและเหตุเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นและไม่ใช่สถานที่ผลิตสุราของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตผลิตสุรารายอื่นด้วยนะครับโดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของการบริโภคสุราและมิติของสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญนั่นเองนี่คือการประกาศคลายล็อกการผลิตสุราเสรีซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดเห็นด้วยไหมว่ารัฐบาลเนี่ยมีการปลดล็อกผลิตสุราเสรีเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในวันนี้หากคุณอยากติดตามข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับช่องสตางค์มีเดียสตางค์จะส่งข่าวดังให้คุณถึงหน้าจอ YouTube กับสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ